ค่ะและคลิปนี้นะคะก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ ก็คือเรากำลังเทสเช็คหัวฉีดให้ลูกค้าอู่นะคะ ที่ส่งหัวฉีดมาจากทางใต้ค่ะ รถพี่เขามีอาการสะดุดนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่หัวฉีดหรือเปล่าค่ะ ก็เลยส่งมาให้เราลองเช็คดูนะคะว่ามันจ่ายน้ำมันเป็นยังไงบ้าง รั่วไหมตันไหมฉีดเพี้ยนฉีดสั่นหรือเปล่านะคะ หากถ้าไม่ได้เป็นที่หัวฉีด หัวฉีดไม่พังนะคะ พี่เขาก็จะได้ไปหาสาเหตุแก้ไขอาการที่ตรงจุดกันต่อไปนะคะ ไม่ต้องสุ่มไม่ต้องเดานะคะ ให้เสียทั้งเงินและเวลาค่ะ และท่านใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องอาการรถสะดุดนะคะ แต่ไม่แน่ใจสันนิษฐานไม่ถูกว่ามันจะเป็นที่หัวฉีดหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ จิ้มลิงก์บ้านเขียวใต้รูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็ส่งหัวฉีดมาเช็คได้แบบนี้ค่ะ กดติดตามกันไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องหัวฉีดเมื่อไหร่ก็อย่าลืมนึกถึงขวัญ คุณนายขวัญหัวฉีดเบนซินค่ะ